อ่าตอนนี้ก็ฉาบด้านหน้า ด้านใน อันนี้ลุง
ครับ
ใช่ละเมื่อนี้ทางในแล้วนั่นปะ
ยังอยู่ห้องนึง
เหลือห้องหนึ่ง ตัวนี้เสียหยัง
นี่จับเสียบ
อ๋อจับเสียมโอ้
จับเหลี่ยม
จับเสียม
โอ้เหลี่ยมตา
อืม นี่ นี่คือจอมยุทธเด้ <laughs> จอมยุทธจับเสียบ นี่ ปั๊บสองด้านบ่ ปั๊บ
ตา
หลังจาก ป้ายปูนแล้ว อาจจะใส่สามเหลี่ยมครับพี่น้อง จับเหลี่ยม ความหนาพอกันนั่นบ่ ระยะ บน เท่าไหร่จักเส้น ยี่สิบบ่
สิบเก้าเซน ยี่สิบบ่
เอายี่สิบ
เอายี่สิบเนาะ
อืม ยี่สิบเซนพอดี อ่าวันนี้ก็ นี่ครับก็ฉาบด้านบนแล้ว ทั้งเทิงปาดให้มันเสมอเด้อ หัวเสา หัวเสานะ
แล้วคนนั้นเขาไปจับเหลี่ยมอยู่
เออนะหัวเสา
ที่ว่าทักถึง
อ๋อ ก็ แล้ว แล้วละสี่ห้อง อ่าเหลือห้องหนึ่ง นี่ ฉาบแล้วเรียบร้อย ด้านใน นะครับ อืม เหลืออยู่ห้องหนึ่งครับพี่น้อง มืออื่นน่าสิแล้ว นี่จับเสียบมืออื่นน่าสิฉาบตัวนี้น้ำมืออื่นเนาะ
ครับคือสิ
ด้านในอาจสิแล้วเบิดมืออื่น
สิแล้วภายใน
อ่า ด้านในของห้องนี่ ห้องน้ำหญิงครับ
ยี่สิบเป๊ะ ยี่สิบ ร้อย
เออ อ่า ทางนี้ก็ได้ฉากน้ำ สิบเก้า ทางเทิง อ่า ทอกัน งานฉาบ ต่อไปก็จะเป็นงาน ปูกระเบื้อง
เหลี่ยมตาเหลี่ยมตา
ในที่แล้วก็ปาดใช่เลยเห็นบ่
นั่น
อืม อืม ตัวไหนเกินกับปาดออก หรือว่าเธอบ่พอก็เติมแม่นบ่
แม่นครับ จะได้ไปเรียนแล้ว
โอ้ก็สิแล้วแต่ละเหลี่ยมก็บ่ธรรมดาเนาะ
ไว้
อืม
เห็นเขาเฮ็ดว่าแต่เฮ็ด
ที่การเอาออก ให้โยกดึง อืม เหลี่ยมทางนี้แต่งอีกบ่หรือใดล่ะ
ได้
ทางนั้นแต่งอีกบ่
อย่าใส่งานมันหลายบอน